ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับปรบมือเป็นกำลังใจให้กับนางสาวไทยอ่างทองของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ3ท่านที่ผ่านเข้าสู่รอบ3คนสุดท้าย ท่านแรกได้แก่หมายเลข4ครับสิรินภามูลปลา ยินดีด้วยนะครับ และท่านต่อไปที่ผ่านเข้ารอบนางสาวไทยอ่างทองได้แก่ หมายเลข8ครับ นางสาวเปรมประภัสครับ เหลืออีกเพียงแค่1ท่านเท่านั้นนะครับในรอบ3คนสุดท้าย และผู้เข้ารอบ3คนสุดท้ายนางสาวไทยอ่างทองได้แก่หมายเลขอะไรดีครับ หมายเลข7ครับ ทิพย์ธัญญามีสิริครับ ทองหมายเลข4ครับสิรินภามูลปลา และรองอันดับหนึ่งก็คือหมายเลข8เปรมประภัสแสนพิเศษครับมานิต้าดวงคำฟาร์เมอร์สวมมงกุฎประจำตำแหน่งครับ ยินดีด้วยนะครับ ขอเชิญนะครับสวมสายสะพายประจำตำแหน่งนัก
ขึ้นบนเวที
วิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์